รีวิวคลิปหนีบกระดาษ sanrio ทั้งหมดที่มี สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ และแล้วก็ถึงวันที่เราจะต้องมารีวิวคลิปหนีบกระดาษทั้งหมดที่มีค่ะ และนี่ก็คือที่เก็บนะคะ
ค่ะ
จะเก็บค่อนข้างกระจัดกระจายเลยค่ะ เพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลยนะคะผลที่ทำคลิปรีวิวคลิปหนีบกระดาษทั้งหมดที่มีนะคะ
เหตุ
เป็นเพราะว่าช่วงหลังๆทำไดอารี่บ่อยค่ะ แล้วก็มานั่งสังเกตว่าเอ๊ะเรามีคลิปหนีบกระดาษทั้งหมดกี่อันงั้นเรามารีวิวกันเลยดีกว่า
จะบอก
ว่าถ้าไม่ได้ทำคลิปรีวิวอันนี้นะคะ ก็ไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าเรามีคลิปหนีบกระดาษเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างเก็บกระจัดกระจายจริงๆค่ะ และนี่ก็คือคลิปหนีบกระดาษทั้งหมดที่มีนะคะมาดูกันที่แบบแรกนะคะ
มา
แบบแรกจะเป็นที่หนีบที่เป็นคล้ายๆซิลิโคนนะคะ ตัวหนีบของเขาจะค่อนข้างสั้นมากๆเลย อันนี้เอาจริงหนีบกระดาษไม่ค่อยได้นะต่อไปจะเป็นคลิปหนีบกระดาษแบบที่สองนะคะ
ต่อ
พิงชอบแบบนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นคลิปหนีบกระดาษแบบที่ใช้ได้จริง ๆ ค่ะคลิปหนีบกระดาษแบบที่สามจะเป็นพลาสติกนะคะ
ค่ะ
น้องเขาสวยมากๆเลย แต่ตัวหนีบสั้นนะคะ ส่วนแบบที่สี่นะคะ อันนี้จะได้มาจากพวกกล่องสุ่มกาชาปองค่ะต่อไปจะเป็นคลิปหนีบกระดาษแบบที่ห้านะคะ
ค่ะ
แบบที่ห้าก็จะเป็นทั้งหนีบกระดาษได้เยอะแล้วก็หนีบได้น้อยนะคะ ก็จะหน้าตาประหลาดประหลาดค่ะ แต่ว่าน้องน่ารักมากๆ ต่อไปจะเป็นคลิปหนีบกระดาษแบบที่หกนะคะ น้องน่ารักค่ะ แต่ว่าหนีบกระดาษได้น้อย ต่อไปก็จะเป็นคลิปหนีบกระดาษแบบที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นคลิปหนีบกระดาษอันใหญ่ๆค่ะ ซึ่งหนีบกระดาษได้จริงแล้วก็หนีบได้เยอะด้วยนะคะ ที่สำคัญคือน่ารักมากๆตอนนี้พิงก็รีวิวคลิปหนีบกระดาษไปครบทั้งหมดเจ็ดแบบแล้วนะคะ
ตอน
แต่ละแบบก็คือน่ารักแล้วก็ใช้งานได้แตกต่างกันค่ะ ใครชอบแบบไหนลองไปหาซื้อตามได้นะคะ และนี่ก็คือคลิปหนีบกระดาษที่พิงมีทั้งหมดค่ะ เอาจริงมันเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน มีใครนับทันบ้างว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น พิงยังไม่เคยนับเลยนะคะ ใครอยากให้รีวิวของเกี่ยวกับ sanrio อีกคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ